กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมาอยู่ในช่องอิตูนอีกแล้ว นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็น Orihime นะครับผม โดย Orihime นี่อ่ะ เป็นตัวที่จะไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว buff เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ทุกคนดูเลยนะครับผม damage ของ Orihime เนี่ยครับคือ 1.6 นะครับ คือโคตรแรงอ่ะ 1.6 ล้านน่ะ โดย passive ของมันก็นี่นะครับ you will not die นะครับ แฮมันจะ ตอนวางอะไร เอ้ยพูดไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวตัดไปอยู่ตอนในเกมเลยแล้วกันชึบ ไป เราคุยเลยอ่ะ ไปดิ ตัดมานะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ใน sandbox นะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัว Orihime อย่างแรกนะครับ เงิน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 เอาเงินไม่กู นี่ครับค่าวาง Orihime 1,600 บูทนะครับ ชึบวางได้2ตัว โดย Orihime นะครับ จะไม่มี damage ไม่มีคุยอะไรเลยนะครับ นอกจากการ buff นะครับ นี่โมเดล Orihime โอ้ว้าว ว้าว นั่นนะครับ โดย Orihime นะครับ เป็นตัว buff เพื่อนอย่างหนึ่งนะครับ ไปโกโจเคียกัน ตัว Orihime passive ของ Orihime นะครับ ก็คือเมื่อวางนะครับ คุณจะได้เป็น hairpin ปินปักผมเลยที่อะไรสักอย่างนะครับ มาหนึ่งอันนะครับ โดย hairpin ปักผมหนึ่งอันครับ จะช่วย buff ระยะไอ้ buff unit ในวงของมันครับหนึ่งตัว ส่วนไอ้ปินปักผมนะครับ เราจะได้ทุกบวกหนึ่งทุกๆการอัปเกรดนะครับ สมมตินี่มันมีสี่คันใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่นะกูมีสี่อันแล้วแล้วก็จะมีปินปักผมสี่อันครับ มันก็จะ boost damage นะครับ ตัวในระยะประมาณ 15%นี่นะครับ เป็น 45%เพราะว่าปกติโจโจมันบวก 30%นะครับ หนึ่งสอง เออว่าลืมไปมันวางได้สามตัวโทจิมาเด้ นี่ครับ มันก็จะบวกสี่ตัว ถ้าคือห้าตัวก็คือมันจะยึดเป็นห้าตัวแรกนะครับ ไม่เข้าใจเนาะรู้พวกมึงฉลาด เออ เอ้ยเข้าใจเนาะกูรู้พวกมึงฉลาดโดย แล้วก็จะลบ debuff ด้านลบนะครับ คือจะลบ เรียกว่าอะไรวะ พวก stun ลด damage อะไรเงี้ยครับ มันจะลบให้อัตโนมัติ ในเป็น cooldown 20วิเดอร์ ที่มันแบบตัวสี่ตัวในระยะมันอะที่โดนปินปักผมมัน boost damage นั่นแหละ มันจะลบไอเป็น buff นั่นให้ debuff อะ แล้วก็จะ passive ที่สองจะเป็นfirst time any unit that is ก็คือ ใน wave แรกๆนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้วางตัวอะไรเลยนะครับ คือตัวที่ราคาเท่ากับ 2,000 หรือต่ำกว่านะครับ จะถูกวางโดยไม่คิดค่าเสียค่าวางเลยสักบาทนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตังอะ ลบลบลบก่อนนะครับลบ นี่ครับ วาง เอาวางไปแล้วนี่ว่าต้อง restart มาครับ นี่ครับเราจะวางฟรีนะครับรอวางฟรี เอ้า เอ้า เฮ้ยมันต้องวางฟรีได้ดิ นับ1,800เองนะเฮ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย ถ้ากูวางเนี่ยอ่ะ อ๋อวาง Orihime ก่อนนะ รีมูฟรีมูฟเย็นอ่ะ เฮ้ย passive คือ กูโมโหแล้วนะ เย็ดแม่อี The first time any unit that is 2,000 เยนหรือต่ำกว่า จะถูกวาง one per match แล้วกูต้องออกเขาใหม่วะ restart ดิ มันต้องได้ดิวะ นี่มันวางไม่ได้หวะ เออแปลว่ามันทำได้แล้วกันนะครับ ในเกมจริง แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้อง rematch คือออกเขาใหม่ ซึ่งกูไม่ยากอะเป็นควยเลยอะ นั่นแหละ ใครใช้เป็นก็บอกกูด้วยเอ้ย แล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ถ้ามีตัวอะไรให้รีวิวก็ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้ อยากทำคลิป โอเคปะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละครับ มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้เลยมึงจะเอาที่อะไรมาจะกูฮะไอสัตว์ เออ มึงดูเสร็จมึงก็ติดตามด้วย เออ มึงเข้าใจปะกูทราบทำคลิปรีวิวให้ละ คลิปรีวิวกูมาส้นตีนหมาก็เถอะ โอเคปะ อย่าลืมกด sub ไอ้สัตว์